สวัสดีค่ะ ช่องป้าเจี๊ยบพยากรณ์789 นะคะ วันนี้มาทำหัวข้อนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารนะคะ ข้อความถึงคุณนะคะ วันนี้เป็นคลิป random นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต กองแรกแล้วกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวจะเลือกไพ่มาทั้งหมด 10 ใบนะคะ 10 ใบนะ 4 5 6 นะคะ 7 8 9 10 นะคะ 10 ใบแล้วเนาะ อ่ะ อันนี้ไพ่นะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ เดี๋ยวขอคำแนะนำจากองค์พ่อนะคะ สัก 5 ใบเนาะ 1 2 3 4 5อยากรู้นะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะท่านนะคะอยากสื่อสารอะไรกับเราตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ อ่ะ มาดูกันเลย ใบแรกนะคะ ใบแรก สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากบอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ ใบแรก สี่ไม้เท้าเรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานนะคะ ใครที่รองานอยู่นะคะ การงานจะมั่นคงขึ้นนะ แล้วก็ส่วนเรื่องความรักคุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะ มีครอบครัวนะคะ แล้วก็ใครที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขนะคะ มีความมั่นคงทางด้านการงาน นะคะ การเงินแล้วก็ความรักนะ สี่ไม้เท้าใบแรก โอ้โห ใบแรกก็ดีเลย นะคะ พูดถึงความมั่นคงมาเลยนะคะ ในชีวิตเรานะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ใบแรกนี่ชัดเจนนะคะ ใบที่สองนะคะ ราชาถือไม้เท้า มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่รอในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ใคร ที่อยากทำธุรกิจนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการได้นะคะ ใบที่สอง ใบเกี่ยวกับเรื่องงานล้วนๆและเรื่องครอบครัวนะคะ 8ไม้เท้าคุณทำงานหลายอย่างนะ หลายอย่างไม่มีงานเดียว มีงานหลักงานเสริมนะคะ หรือถ้าคุณคิดจะวางแผนในการทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ มีโอกาสหรือจะขยายสาขานะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ ในเร็วๆนี้นะ แล้วก็โอ้โห ต่อไปนะคะ เรื่องการเงินคุณนี่เห็นไหม นั่งนับเงินเลยนะ คะ นั่งนับเงินนับทรัพย์รายได้รายรับจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ โดยเน้นจากการงาน มีทั้งรายได้หลักรายได้เสริมนะคะ The Chariot Chariot ก็คือจะมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดได้ต่างประเทศได้นะคะ ใครมีแผนคุณจะได้ไปนะคะ ใครมีแผนหรือวางแผนไว้จะได้มีเกณฑ์ไปนะคะ มีเกณฑ์เดินทางเร็วๆนี้นะ 9ถ้วย 9ถ้วย นะคะ คิดหวังสิ่งใดช่วงนี้นี่สมปรารถนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ เนี่ย สำเร็จเลย เก้าไม้เท้านะ แต่ว่าคุณต้องจริงจังและมุ่งมั่นและอดทนในการทำนะคะโดยเฉพาะเรื่องการงานเนาะต้องมีความอดทนนะสิ่งต่างๆถึงจะเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องรายรับนะคะไพ่บอกว่าอย่าเบื่อหรือท้อใจไปก่อนกับปัญหาอุปสรรคที่เจออยู่ในปัจจุบันนะคะให้พยายามอดทนนะคะแล้วสิ่งต่างๆที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายรับหรือการงานที่มั่นคงนะคะจะตามเรามานะแล้วก็ The World นะไพ่ The World ขึ้นนะคะกับสามไม้เท้า The World กับสามไม้เท้าก็คือ ต่อไปนะคะคุณนะคะจะสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินความรักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้าในสู่รูปมาตรฐานการมั่นคงมากขึ้นนะคะแต่ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าท่านจะต้องอดทนนะแล้วก็พยายามทำนะหากเจอสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันมากระทบจิตใจก็ต้องพยายามตัดไปแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะต้องใช้ความอดทนนะ องค์พ่อแนะนำว่าอะไร ไพ่บอก องค์พ่อพระพิฆเนศบอกว่านะคะมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะคะทำตัว นะทำจิตใจให้เหมือนธรรมชาตินะคะปล่อยวางสิ่งใดเกิดขึ้นปล่อยวาง นะคะปล่อยวางนี่หมายถึงว่าไม่ได้ปล่อยวางหรือละทิ้งการปฏิบัติหรือการทำนะคะปล่อยใจให้เป็นธรรมชาตินะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะเนี่ยไพ่ใบนี้นะ ไพ่ขององค์พ่อพระพิฆเนศคำแนะนำนะคะ ใบที่สองนะคะ ใบที่สองพูดถึงเรื่อง นะคะการเอาใจใส่ นะคะการหมั่นเพียรนะคะโฟกัสเรื่องสิ่งที่เราจะทำนะคะแล้วเราจะประสบความสำเร็จ จักระที่สองนะคะทำสิ่งใดต้องมีใจรักนะคะมีใจรักนะคะแล้วก็แบ่งปันด้วยนะใบที่สองท่านบอกนะคะแล้วก็ถ้าวันหนึ่งวันใดเราท้อใจหมดกำลังใจขอไกด์ไลน์หรือขอแนวทางขอกำลังใจจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะประทานพรและ สิ่งดีๆให้แก่เรานะคะ โอ้ความอุดมสมบูรณ์นะคะความอุดมสมบูรณ์นะการมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เขาเรียกอะไรมีความเติมเต็มมีความสุขนะคะในอนาคตคุณจะได้นะคะอ่ะคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะก็จะมีประมาณนี้นะคะขอบคุณนะคะ